ก็อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆครับน่ะคนใส่หมวกเห็นไหมครับเีื่อก้เขามาก็จะกรดเดะหมอหนุ่มนะครับจาได้ใช่ไหมเสื้อเสื้อใส่หมวกเสื้อใส่หมวกไขรเอ่ยไครเอ่ยเมื่อกี้เขามาฉลองหมอหนุ่มแต่หมอหนุ่มไม่เล่นด้วยครับครับก็เลยออกมาแล้วก็นอนครับคนนี้ครับไขรเนาะไข่เนาะนี่ครับไขรเนาะนี่มากระดักกระแดะวันนั้นนะครับหมอหนุ่มไขรเนาะคนนี้คนนี้ไครเนาะ หมอหนุ่มก็พยายามอยู่ตรงทางนะครับอย่าสนใจครับอย่าสนใจอยาใจครับคนเยอะพวกมันไม่กล้าแล้วครับครับนี่ครับตคนนี้ใครหนอใครหนอนี่ครับแล้วก็อีกคนนึงครับใครครับนี่ครับนี่คนนี้เลยคนนี้เลยที่เข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆหมอหนุ่มเนาะวันนั้นกระต๊อกกระแดะหมอหนุ่มเนาะ แท่กระทันนิดหน่อยเนาะพยายามจะยุดแย่หมอหนุ่มให้หมอหนุ่มโมโหเนาะหมอหนุ่มก็พยายามจะใช้สติอารมณ์แะครับความโกรธครับใครเนาะวันนั้นใครเนาะตัวใหญ่ๆันนี้ใช่ไหมคน <c oughs> ไหนก่ปู่วริกิจเนาะ ต้นครับต้นรับถ่ายเฉยๆโอเคไม่พูดเขาไม่พูดอยู่เฉยๆแล้วครับมันจะถ่ายอยู่เฉยนะพยายามถ่ายอยู่เฉยๆนะครับผมจะไม่ยกแยงแต่แข่งรั่วให้เขามาเดินใกลๆ้ๆเขามาผมก็จะเดินหนีเมื่อกี้เดินมาเออ่น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำอะไรครับผมเดินหนีก่อนรหมดเว้ <laughs> าก่อต่อพอ,อ,อดีนะครับกันนะครับอะไรใกล้ๆอันนี้ใครหนอกันนี้ใครหนอแน่อนี่ใครหนอ ใครนอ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 ใครที่เคยมาหาหมอหนุ่มและทะเลาะด้วยกันีนี่เป็นไนแล้วดุดเต้มหรือเปล่านครับนไหนนอไม่ใช่ไหม,อ,มอะไรกันนะ เฟรมหรือเฟรมหรือเปล่ามึดตึบมึดตึบเราเราได้แค่ถ่ายนะเราถ่ายทำอะไรตรงนู้นครับให้หมอหนุ่มก็ไม่พูดอะไรครับเพราะว่าทนาบอกว่าให้หมอถ่ายอย่างเดียวครับอย่าไปพูดกระเซกกระเสรขาเลยครับพยายามอยู่เฉยครับเราก็พยายามจะถ่ายอยู่เฉยดีกว่าไม่ออกว่าจ้าอยากเขา มาเนี่ยนะเนี่ยนะอันนี้ครับอันนครับเต็มแล้วนข้านะือับเขาบ่รับไปใช้กันบึนๆโอ้ไปือกับข่าไหนเดินไปไหนอ๋ออยู่นี่ติดอยู่นี่ติเต็มติเต็มอยู่โน่นอยู่โน่นับอยู่โน่นถอนมเห็นอย่ตรงนี้กันนะอยู่นี่ครับอยู่นี่ โอ้โหมาทั้งหมดเลยครับมาทั้งหมดเลยครับบรเจ้าอร์์มาแล้วถอยได้ไหมถอยได้ไหมถอยดีไหมเดี๋ยวองค์ปู่จัดการโอ้ยมามากันเต็มเลยครับหมอนุ่มหลบดีกว่ามั้งมาหวงได้ยอดโอ้ยเป็นเสียงครับเป็นเสียงไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว ปิ้งแล้วมีดุดิกจิ้มมีแล้วไปแล้วปิ๊กกี้ดำตรงไปแล้วไปแล้วครับปิ้งไปแล้วครับใครโยคครับใครโยคะวิ่งก็บอกว่าแล้วครับมีน้ำมะพร้าวเอ่อประเอินมันจะวิ่งป่ายางก็น่าเกลียดก็บอกว่าให้ต้นฮักกอกๆขายน้ำแทนแล้วกันเิอนเจ้าเจ้าทางหมอผีนะบอกว่ามีน้ำอะไรขายบ้างแล้วก็อีกเจ้าเจ้าหนึ่งครับคือมาหาหมอหนุ่มเนาะอาจจะมา กระดอกกระแดกหรือว่าเข้ามาเพื่อให้มอโหหรือเปล่าไม่น่าจะมาวันนี้มาแบบเหมือนมามาดีมาไรมาไงหรือเปล่านะเข้ามากระซ้ายเย้ยวเยายวแย่หมอเราถ่ายของปูของเราครับวันถ่ายของปูเรานะครับครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับนะเมื่อกี้หมอหนุ่มหมอหนุ่มก็ไม่รู้ทำไงแล้วเพราะดิ่งเขามาหาหมอหนุ่มเลยครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ใช่เมื่อกี้ก็ดิ่งมาหาเลยครับใช่ใช่ยกตีใส่ย t u b e เลยมันมีการยกตีใส่ย t u b e ด้วยนะโอ้โหพระเจ้าจอนเลยมันจะมาอีกมันกลับมาเอารถแล้วจะเอาเพลงมาเปิดบ้างใช่เจอเพลงเราเปิดก็ไปมันหนีหมดเลยครับมันติดเรื่องสินนะครับดิ่งเขามาหาหมอหนุ่มเลยครับสองคนนะครับจำได้ไหมสองคนตัวตัวใหญ่คนหนึ่งแล้วก็ แต่งงานมาก็ต้องหลายปีเมื่อไหร่จะมีหลานให้แม่อุ้มสักทีล่ะแม่มีเคล็ดลับตัวใหญ่สองคนดี่กว่าตัวใหญ่ทางหมอผีนะเข้ามาหาผมมีน,น้ำไม่กินมั่งมีน,น้ำไม่กินมั่งผมอเออเออเข้เออเออเาไปชิดตัวไอ้เราขายน้ำแล้วก็มารยาทดีอ๋อครับอยาให้ต้นท้ากกอกมาทำครับน้ำมะพร้าวมะพร้าวล้างหน้าเลยเนาะตอนของมาร์กเงียบครับหมอบอกดีนะว ทนายบอกให้มอหนุ่มเงีบยอย่าไปต่อรัตต่อเทียงเนาะไม่ต้องขายครับผมผมก็ไม่ได้ขายครับผมก็เลยว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นฮักกอกอกมันขายมันก็เขาก็รู้ว่าหมอหนุ่มเคยขายน้านะแต่หมอหนุ่มก็คืออยากจะขายนะแต่ว่าหนึ่งผมเกรงใจเอฟซีทุกข่านครับผมก็เลยไม่ขายก็บอกว่าให้ให้ต้นฮักกอกอขายไปนะจริงๆคือผมไม่คนขายอะไรครับแต่ว่าให้ต้นฮักกอกอเขาขายนะเพราะว่าหนึ่งผมกาลังไล่อยู่นะแล้วหอม แล้วอะไรนะแล้วหมอนหนุ่มไม่ยกตีนใส่ให้มันมมมเลีมมเลวไาแต่ยกตีผมโอ้ยผมยกตีผมก็โดนสี่ตีเดยครับผมมีกระต o n ตีนึ่งโอ้ยแต่ยกตีผมโดนสีต่ตีแล้วผมจะเหลืแล้วผมตัวน้นอยเขาตัวไปร่รำเทมเลยเนะาะแม่คุณประธาน,นครับบอกมันปิดร้านแล้วครับเมื่อกี้ใครได้เห็นไหมครับเดินก็มาหาหมอนหนุ่มเลยครับมีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่งจะกินต้นกินเลยอยา โอ้ยผมตั้งตัวเองเมื่อกี้ผมว่าผมจะหลบมันนะหลบไม่ทันครับเพราะเขาเห็นผมแล้วครับสองคนนะทางฝ่ายหมอผีนะครับแล้วก็สื่อนะครับตรงมาหาหมอหนุ่มแล้วครับหมอหนุ่มก็ทำาย่งดีว่าในที่สุดก็เอ้ยหนีไม่ทันครับเขาว่ามีอะไรกินบ้างมีอะไรกินบ้างผมบอกเออน้ำมะพร้าวหรือน้ำอะไรเนาะผมบอกเออ เดี๋ยวให้ต้นฮะกเกาะมันมันปั่นนะเพราะมันยังร้าอยู่นะเ,เราก็ไม่รู้จะทําไงนะประชิดตัวนะครับเงนปีนครับหมอหนุ่มคือจุดอ่อนเขาเลยใช่เขาจะแย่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 แยนะมาเอินหมอหนุ่มเดินไปทางนู้นครับมันก็เลยไม่ตามมาว่าพวกคนที่อยู่ข้างข้ามหมอนุ่มมีมีหลายคนนะเพราะหมอนุ่มไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอไดายนะเขาก็เดินไปฝั่งนู้นไปเดกกระแดกคนหนึ่งต่อเขาพยายามมองหาหมอนุ่มว่าหมอนุ่มเดินไปไหนครับเอินหมอหนุ่ม ครับใช่มอนดูไเดินวิ่งเข้าไปห้องน้ำเมื่อกี้มันก็เลยไม่ตามครับคุณ J s อนะครับเขาไปหรือยังคะไม่น่ามาละเดี๋ยวน่าจะมาครับกลับเขากลับไปทางทางงครับไปทางทางถินเดิมครับคุณสีโคตรนะครับมันหนีเพลงมันจะลงไลท์แล้วขึ้นใหม่สู้เพลงมันจะเปิดเพลงมันด้วยครับหนีเพลงครับก็หนีเพลงครับเดี๋ยวคงมานะครับ แกคงมาใหม่เนาะพอร้านแมวตอยเปิดเพลงนี้กันหมดเลยครับคุณเอพิสิดเดมันจะจำเราไม่ได้อย่าเจาคุณบุญตานะครับหมอหนุ่มปิดวาจาเดี๋ยวเป็นเรื่องปล่อยตามทนายบอกโอเคครับผมจะไม่พูดเลยเนาะก็เอฟซี FC ก็เข้ามาดูผมให้ผมเงียบเนาะผมจะไม่พูดอะไรมากมายเนาะครับปิดวาจาเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับเข้ามาไปชิดตัวหมอหนุ่มเลยครับ มีอะไรกินบ้างมีอะไรกินบ้างอตายแล้ว,วจะมากินกินโต๊ะร้านหมอหนุมมาทํอะไรดีวะดีนะผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเดินมาเข้ามาเป็นโอ้โห,หมือดปลาหมวด,ดิงไปเลยนะตกปะใจเลยครับดีนะวกพี่ีน้องๆอยู่ข้างๆผมนะผมก็เลยบอกอ๋อให้ต้นชัด <c oughs> เดี๋ยวนะั้รับผมก็เลยปีปีออกเลยครับทิ้งกล้องเลยเมื่อกี้นะไม่ได้หนีครับทิ้งกล้องครับไม่อยากจะตอนเล้ะต่อเถียงเนี่ยพราัาทนายกับเอฟซีบอกว่าอย่าไป ต่อร้องต่อเถียงทางด่านวาจาเขาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นหลายๆอย่างหมอหนุ่มก็ทําตามเอตีหลายๆท่านนะครับกับทนายส่งเยริมธรรมดาหมอหนุ่มไม่ใช่คนแบบนี้นะหมอหนุ่มประชิญหน้ารับรองอเ,ลเละเละนะครับเละทางด้านวาจาะนะครับไม่ได้เละทางด้านร่างกายนะเละทางด้านวาจารครับรับรองหมอหนุนะ่มวาจาหมอหนุ่มไม่เป็นรองใครนะครับ <laughs> อโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้ายโยกหลังมือเป็นล่่งไตเอประมาณนั้นแหละครับ <laughs> นี่เป็นไงครับคุณมิส เปล่า okay, ครับหยุดพูดถึงพวกเขาได้แล้วโอเคครับไม่พูดแล้วครับเราก็ดูเจ้านิกกี้นะนิกกี้ครับนิกกี้ปางถนนแล้วครับไม่ให้ใครมาครับนิกกี้นิกกี้ปางถนนแล้วครับเดี๋ยวเขาคงมาอีกเปล่าครับอันนี้หนูนาเซนาครับมาแล้วครับเป็นหนูนาเซนาตัวตาแล้วครับนี่นาตัวตาตัวตาแล้วครับไอเกี้ไอเกี้เอ้ยเจ้านิกกี้ครับมีอะไรครับตรงนี้มีอะไรไหมมีอะไรนะ อูกับปู่ไปจีบนากไายครับแล้รลุงนี้ครับปูไปจิบน,นากร้านี่แหละเมื่อกี้มาตันเต้นมาทำอะไรอะไรอุย้ยหมอน,นุ่มก็หลบล้วหลบเห็นหมอนหนุ่มกนได้ครับไม่ต้องไปสนใจมันครับผมคุณอลิสาครับเขามายั่วระวังด้วยค่ะใช่ครับมายั่ว้าร้านหมอน,นุ่มเลยนะมา,มาสองมาสองคนที่มายั่วนั้นมาสองสองคนใหญ่ตัวใหญ่เลยเนาะแล้วก็มาอีกแก๊งหนึ่งแก๊งไหนก็ไม่รู้นะครับแก๊ง เก่งน่ารักคายงวันรัตนานะครับหิวแสงีจริงคุณพักกางานป้อนะครับหมอหนุ่มเฮียเดยอยู่ไหนเฮียเดยกลับไปแล้วครับเพราะเฮียเดยกันอยู่กันหนุกดีครับท่านเพราะเฮียเดยกลับไปแล้วมันก็เลยไม่หนุกเลยนะเพราะว่าเฮียเดยอาจจะช่วยในทางด้านวาจาหมอหนุ่มนะหยุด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 คุณอังคณาครับหยุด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 คุณจิ้นตนานะครับพูดมากจังคาหมอหนุ่มอยาปากเก่งนบครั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 บ เพราะว่าผมตัวนี้เนาะแตผมคุณ <Hey. S 1> โอเคครับอยู่เงียบๆก็ดีแล้วพาลุงเดือดร้อนครับผมหมอหนุ่มก็กลัวนะครับโอ้โหเมื่อกี้มาแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะมีการแบบยกยกยกเท้าพัสสุธาให้ด้วยเนาะอะไรกันเนี่ยมีการยกเท้าด้วยนะใครเห็นหรือเปล่าเนาะคุณหันสาวิงวอนหมอหนุ่มเขาจะมาเล่นหมอหนุ่ม <laughs> เพราะหมอหนุ่มพูดเยอะ <laughs> ใช่ครับ เกือบไปแล้วครับหมอหนุ่มก็เลยโยนให้ต้นท่กอกอกบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นท่กอกอกปั่นรับปั่นน้ำมะพร้าวผมก็เลยโยนให้ต้นทากกกอกแล้วผมก็ปั๊บผมหลบไปอยู่ด้านหลังเลยมอจะหลับปุ๊บขุ่มเข้าน้ำปุ๊บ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 ๊แหมเป็นไงครับหมอหนุ่มเร็วไหมครับปอดฉีกันนั่นแล้วดูแล้วว่าหมอหนุ่มต้องหลบก่อนหมอหนุ่มไม่ได้กลัวนะแต่ว่านายสมเกียรกับเอฟซีทุกท่านบอกว่าให้หมอหนุ่มหยุดวาจาแล้วก็หยุด ต่อรอต่อเฉียงเขาเนาะหมอนุ่มก็เลยไปหลบอยู่ด้านหลังครับไปอยู่ห้างน้ําแล้วก็เดินเข้าในป่าครับเพราะว่าหมอนุ่มไม่ได้กลัวนะครับอยาหาหมอนุ่มขี้กาดหมอนุ่มไม่ได้ขี้กาดครับหมอนุ่มเกรงใจเอฟซีทุกท่านแล้วก็เกรงใจชนาสงเกียรติครับให้เกียรติครับว่าเนี่ยเขาเคยบอกแล้วว่าให้ปิดบาจ์าระยะไปรอต่อเฉียงเขาโอเคครับหมอนุ่มก็ทําตามทุกอย่างนะครับแต่ว่าอย่ติดเขาใช่ครับเขามาเท้าเย้าแย่นะมาถึงหน้าร้านเลยเนาะหมอหนุ่มก็หลีกเลี่ยงครับ หมอหนุ่มอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับขอบพระคุณนะครับ4 7 1ท่านนะครับ929ไร้นะครับช่องหมอหนุ่มเห็นชัดช่องอื่นไกลครับผมกลช่องอื่นไกลครับแต่ชัดดิครับมาพอผมร่วมทุนสร้างขนาดนี้เพื่อ FC ทุกท่านนะครับเนี่ยครับยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อให้็อดเดือดเพราะว่าเขาประชิดตัวหมอหนุ่มหลายๆ